สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมข่าวนี้นะคะน้องจิ๊บก็พาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่วัดศรีกะอางตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก และวัดศรีกะอางนะคะ วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ที่วัดศรีกะอางจะมีงานทอดกฐินสามัคคีเชิญชวนสาธุชนผู้ใจบุญนะคะ มาร่วมงานกฐินกันได้นะคะ ภายในวันที่ สิบ ท่านผู้ชมคะภายในวัดนะคะ จะมีสาระสำคัญอะไร และมีสิ่งอะไรให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้ติดตามภายในวัดศรีกะอางเดี๋ยวตามจิ๊บนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดเดี๋ยวไปกราบนมัสการพระคุณเจ้าพร้อมๆกันเลยค่ะ
ญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านทุกคน นี่ก็เป็นวัดศรีกระอางตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก เป็นวัดที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ในสายพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตมหาเถระซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน ท่านก็ได้เที่ยวธุดงค์มาที่ วัดศรีกระอางแห่งนี้นะได้เผยแผ่คำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราสมัยก่อนมีญาติโยมมาปฏิบัติเป็นร้อยๆชีวิตนะแต่ว่า ตอนนี้นะวัดวาอารามก็เสื่อมไปนะตามกาลเวลาเพราะว่าหลวงพ่อเจ้าวาดเก่านั้น ได้มรณภาพลงไปจนกระทั่งอาตมาเนี่ยนะมาเป็นรุ่นที่สาม พอเรามาเป็นเจ้าวาดปุ๊บเนี่ยเราก็มาเห็นนะโบสถ์ของเรานี่หลังคาก็รั่วหลังคารั่วก็มีน้ำไหลมาเนี่ยในตัว โบสถ์ของเราเนี่ยในด้านข้างอาตมาเนี่ยก็มีน้ำรั่วลงมานะข้างนอกก็มีน้ำรั่วลงมาก็เลยตั้งใจว่าปีนี้นะว่าจะตั้งใจว่าจะทอดกฐินนะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้แหละ อาจจะได้เปลี่ยนหลังคาอุโบสถหลังนี้นะซึ่งได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แล้ว อุโบสถหลังนี้ถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนหลังคาไม่บูรณะต่อไปอุโบสถหลังนี้ก็คงจะอยู่ได้ไม่นาน เพราะฉะนั้นก็เลยขอนะบอกบุญ มายังญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน นะแต่ที่ตั้งใจจริงๆศรัทธาญาติโยมท่านทั้งหลายอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่เราจะได้ เริ่มบูรณะวัดศรีกระอางของเราแห่งนี้ให้กลับมา ให้เป็นเหมือนสมัยโบราณ แต่ทุกวันนี้แม้แต่ว่านอกจากโบสถ์เราเนี่ยหลังคารั่วแล้วไม่พอนะใต้ฐานหลวงพ่อชินราชนี่ก็พังลงมาแต่กุฏิพระตอนนี้ก็พังไปหลายหลังแล้ว นะพังไปหลายหลังก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของการบูรณะนะก็เลยบอกบุญมายังญาติโยมท่านทั้งหลายนะอาตมามาเป็นเจ้าวาดที่นี่ได้ หนึ่งปีกว่าๆนะแต่ว่าตลอดหนึ่งปีกว่าๆเนี่ยก็ได้พากันบูรณะทุกวันนะหลังจากที่เราทำกิจวัตรประจำวันในความเป็นพระของเราเรียบร้อยแล้วนะเราก็มาไล่บูรณะวัดวาอารามต่างๆให้กลับมา โบสถ์หลังนี้ตอนอาตมามาเป็นเจ้าวาดวันแรกเนี่ยโบสถ์หลังนี้ก็ไม่มีไฟนะสายไฟขาดนะสายไฟมาที่โบสถ์เนี่ยขาด เสาไฟก็ล้มนะล้มอาตมาก็เลยเอาแมคโครเล็กนี่นะมาดึงขึ้นมาดึงเสาไฟขึ้นแล้วก็ขุดใหม่นะฝังไปใหม่แล้วก็เดินสายไฟมาที่โบสถ์หลังนี้ใหม่ แล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเพิ่งต่อน้ำมาที่อุโบสถหลังนี้จนสำเร็จนะตอนนี้ก็น้ำไฟก็รู้สึกว่า นะมาถึงที่โบสถ์หลังนี้สะดวกขึ้นนะสะดวกมากขึ้นสำหรับงานบุญกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้เราก็จะจัดกันวันที่ สิบ พฤศจิกายนนะตั้งแต่ แปดโมงเช้าเป็นต้นไปนะ แปดโมงเช้าเนี่ยก็จะมีการออกโรงทานต่างๆนะญาติโยมที่ ตั้งใจที่จะมาออกโรงทานก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้นะที่วัดศรีกระอางแห่งนี้ ได้ตลอดท้ายที่สุดนี้นะอาตมาภาพก็ขออานุภาพ แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ บารมีขององค์หลวงพ่อพระพุทธชินราชองค์ใหญ่นี้ บารมีขององค์หลวงพ่อพระพุทธพิชิตมาซึ่งเป็นพระประธานในอุโบสถวัดศรีกระอางแห่งนี้ก็ดีให้ท่านทั้งหลายนั้นก็จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุ ให้โยมทุกคนมีอายุมั่นขวัญยืน วันนะให้มีผิวพรรณผ่องใส พละให้มีกำลังกายกำลังใจแข็งแรงสมบูรณ์ สุขะให้มีความสุขกายสุขใจ ปราศจากทุกโศกโรคภัย ปราศจากอุปสรรคอันตรายใดๆทั้งหลายทั้งปวง จงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากความเดือดร้อนนอนทุกข์จงมั่งมีสีสุข ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดไว้ ขอให้ได้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญขอเจริญพร